ต่อกันที่คู่ที่สองครับกับศึกลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างแรนพบบอกโด ราคาต่อรองเปิดมาที่แรนต่อเสมอควบครึ่งครับแรนเตรียมเปิดสนามโรอาซอนปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมบอกโด โดยเจ้าบ้านแรนภายใต้การนำทีมของชูเรียงสเตฟองพาลูกทีมนั้นผลงาน drop ลงไปนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะนักเตะตัว key man เจ็บซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขาก็เป็นการแพ้มาต่อปารีสแซงแชงแมงแบบเข้าใจได้ซึ่งทำให้ตลอดเจ็ดเกมหลังสุดกับทุกรายการเก็บชัยมาได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับเกมนี้เจอกับบอกโดผลงานในภาพรวมก็ยังเป็นรองนะครับประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาก็ยังไม่เข้าที่เกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นการแพ้มาต่อมงปริเย่ทำให้ตลอดสองเกมหลังสุดนั้นเป็นการแพ้มาทั้งหมดครับดูแล้วเกมนี้แรนแม้ว่าจะมีคุณภาพในการเฝ้าบ้านที่ดีแต่ทว่าทางบอกโดเองก็มาด้วยสภาพความพร้อมที่ดีมากกว่านะครับแม้ว่าผลงานอาจจะยังไม่นิ่งแต่ก็น่าจะเอาอยู่ในเกมนี้ครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยบอกโดสกอร์คาดบอกโดบุกมาเสมอกับแรนหนึ่งหนึ่ง